Minecraft เอาชีวิตรอดไวๆ ตอนที่ 5 แล้ว ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้เลี้ยงแกะครับผม แล้วก็สร้างป้อมปราการ ผมคิดว่าถ้าหากทำแบบนี้เนี่ยซอมบี้มันจะเดินลงมาตกครับผม แล้วมันก็ลงมาตกจริงๆด้วยครับ แต่ว่ามันไม่ work ครับผม เพราะว่ามันมี skeleton ยิงแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมาย creeper มันระเบิดตู้มนะ ก็เลยยกเลิกไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาขุดเหล็กนะครับ Y15 Y15 จะเจอเหล็กเยอะผมก็เลยมาขุดนะ แล้วก็เจอถ้ำใหม่นะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็ตกปลาแล้วก็ได้อานด้วยนะครับนะบอกเลยว่าโชคดีจัดๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูเหมืองก่อนนะครับ เพราะผมเนี่ยขุดใหม่นะ ลึกถึง Y -59 เลยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นตรงไปหา Warden นะ แล้วก็ลงมาอีกก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไง แต่ผมบอกเลยว่าเพชรหายากจัดๆขุดไปเลิกๆเลยก็บ่เห็นจักเทียในเมื่อมีม้าแล้วผมก็เลยคิดว่าเราจะไปตามหาหมู่บ้านกันนะ เขียนพิกัดไว้แล้วก็คาบของสักหน่อยนะ เตรียมของหน่อย เตรียมของ จะไปตัดขนแกะแต่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย แล้วก็ออกเดินทางมุ่งสู่ป่าใหญ่ ไปกันเลย ผมคิดว่าถ้าเราไปทางเนี้ย อาจจะเจอเยอะกว่านะ เพราะว่ามันเป็นแบบพื้นที่ราบไง มันก็ไม่ใช่ลาบแบบอาหารนะ เป็นลาบแบบลาบ ราบ เดินทางมาไกลมากกว่าหมื่นลี้ แล้วผมก็ได้เจอหมู่บ้านเข้าสักที โอ้โห อยู่ในป่าในเขาเหลือเกิน สำรวจหมู่บ้านจนหมดแล้วก็เจอหมู่บ้าน เอ้ย ก็เจอชาวบ้านแค่คนเดียวเท่านั้น คือแบบในหมู่บ้านแบบมีเขาแค่คนเดียวอะ แล้วผมก็โง่ไปให้ขนมปังกับเขาด้วย แล้วก็เก็บอันนี้ไปให้กับเขาอีก โอ้โห บอกเลยว่าเสียของจัดๆนะ หมู่บ้านนี้ผมก็เลยต้องทิ้งไว้ แล้วก็ไปหาหมู่บ้านใหม่
Hello.
ไปก่อนนะ หมู่บ้านที่มีชายแค่คนเดียว หมู่บ้านบ้าอะไรมีชายแค่คนเดียวบ้าหรือเปล่า ในที่สุดผมก็เจอหมู่บ้านที่ผมต้องการสักที อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะ พอมาถึงหมู่บ้านแล้วสิ่งแรกที่ผมทำเลยก็คือ การทำให้ชาวบ้านรักกัน สร้างเตียงให้ชาวบ้าน สร้างงานสร้างอาชีพให้ชาวบ้าน และก็จดพิกัด แล้วก็กลับบ้านครับผม คราวนี้ครับกำลังกลับบ้านเลย อยู่ดี map ก็ไม่โหลดครับ พอ map ไม่โหลดผมก็ตกลงไปในเหวเหวหนึ่ง และหลังจากนั้นผมก็ดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่นะครับผม จนกระทั่งผมตัดสินใจที่จะเอาอานแล้วก็เอาเกราะของมานะครับ ใส่ตัว แล้วก็ทิ้งม้าไว้ที่นั่นเพียงลำพัง ลาก่อนนะเจ้าม้าน้อย ข้าจะจดจำเจ้าไปตลอดชีวิตข้านี้ พอกลับมาถึงบ้านผมก็ทำอาหารครับผม แล้วก็ทำ Nether Ring นะ เพราะว่าการที่เราจะไปที่หมู่บ้านมันไกลแสนไกลเหลือเกิน เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ดีกว่า แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็วางบล็อกผิดนะ และผมก็ไม่มี pickaxe เพชรด้วย ก็เลยต้องทำแบบนี้แทน เพราะว่า skill การใช้ถังน้ำแล้วก็ถังลาวาเนี่ยโคตรตึงนะ แล้วก็สามารถสร้างได้นั่นเอง แต่ใน Nether นั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ถังน้ำแล้วก็ถังลาวาได้นะ ผมก็เลยต้องลงไปหาเพชรนั่นเองครับผม แล้วก็เจอเพชรด้วยครับ 4 เม็ด ตรงก้อนนี้มี 1 เม็ดครับผม มันอยู่ในถ้ำที่ผมไปเจอตอนขุดเหล็กนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ครับผมอยู่ใน Y55 เจอ 3 เม็ดครับผมโคตรโชคดีเลย รวมกันเป็น 4 เม็ดครับผม ก็เลยสร้าง pickaxe ได้ 1 อันพอดีนะ โอเค พิกัดนี่นะครับผม ทำเป็นห้องดีกว่า เดี๋ยว อยู่ดีๆครับ ผมก็คิดความคิดโง่ๆได้ครับ ก็คือ ทำเป็นห้องมันยาก ระเบิดเอาดีกว่า โอ้โห สุดท้ายตายห่าครับผม โอ้โห ไม่น่าเลย ดีนะของไม่หายหมดนะ ไม่งั้นน่ะแย่แน่ หลังจากที่สร้างประตูนรกเสร็จครับผม ผมก็เลยเข้าไปในนั้น แต่พอออกมาจากประตูนรกมันเป็นถ้ำครับผม มันอยู่ประมาณ Y15 แหละนะ ผมก็ได้ขุดขึ้นมาแล้วก็ใช่อย่างนี้ครับ เป็นหมู่บ้าน เย่ จบภารกิจ ไป